เจาะลึกข่าวนิติบัญญัติรอบวัน
ทันทุกข่าวสารการเมือง
รู้ทันข่าวปลอม
ตามติดเรื่องร้อนต้องรู้
กับรายการสถานีนิติบัญญัติ
กับรายการสถานีนิติบัญญัติ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับ ต้อนรับเข้าสู่รายการสถานีนิติบัญญัติ เจอกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ 17:05 น.ถึง 17:30 น.มาอัปเดตข้อมูลข่าวสารความเคลื่อนไหวของฝ่ายบริหารและฝ่ายนิติบัญญัติกันครับ วันนี้พบกันนะครับกับพวกเราสองคน คุณทัดดาวทองอิ่มและผมณัฐเดช เอียดปุ่มครับ
สวัสดีคุณณัฐเดชและคุณผู้ฟังนะคะ ต้อนรับเข้าสู่สัปดาห์ที่2ของเดือนมีนาคม ซึ่งก็แน่นอนว่าเป็นเดือนที่คนทำงานรู้สึกชอบเป็นอย่างมาก เพราะว่าไม่มีวันหยุดพิเศษเนาะที่มาขัดขวางการทำงานของเรา
ได้ทำงานเต็มที่นะครับ ไม่มีวันหยุด
ใช่ค่ะ
พิเศษ
ก็แน่นอนนะคะว่าในส่วนของเดือนมีนาคมก็มีสถานการณ์ทางการบ้านการเมืองที่แม้จะเป็นเดือนที่ยาวนาน แต่ก็มีอะไรให้เราได้จับตาติดตามกันอยู่อย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะเรื่องของอภิปรายไม่ไว้วางใจนะคะ ที่ฝ่ายค้านเองเนี่ยตอนนี้ก็ต้องบอกว่ามีปัญหาเกิดขึ้น เพราะว่าทางประธานสภาวินิจฉัยแล้วให้ฝ่ายค้านไปปรับแก้ญัตติ
ครับ
แต่ว่าทางฝ่ายค้านเองก็ยืนยันหนักแน่นว่า ไม่ปรับแก้ญัตตินะคะ
ครับ
แล้วก็ในวันนี้เองเนี่ยมีทางประธานวิปรัฐบาลออกมาให้ความเห็นต่อเรื่องนี้ด้วยว่าสุดท้ายแล้วถ้าเกิดฝ่ายค้านไม่แก้ก็เชื่อนะคะว่าประธานสภาเองก็จะไม่บรรจุญัตติอภิปรายไม่ไว้วางใจในวาระการประชุมสภาค่ะ
อีกหนึ่งประเด็นที่น่าสนใจในวันนี้นะครับ คุณณดาวคุณผู้ฟังเชื่อว่าหลายๆคนรอคอยกับเรื่องเงินดิจิทัลวอลเล็ตนะครับแต่เป็นในกลุ่มอายุ
ค่ะ
16-20 ปี ใครที่ก่อนหน้านี้เนี่ยเคยลงทะเบียนไว้ในแอปพลิเคชันทางรัฐนะครับ ในกลุ่มอายุ 16-20 เนี่ยแน่นอนว่ารัฐบาลก็พร้อมที่จะแจกจ่ายนะครับในกลางปีนี้แน่นอน
ค่ะ
ซึ่งหลายคนก็ตั้งคำถามอีกคุณณดาวคุณผู้ฟัง
ค่ะ
ว่าอ้าว แล้วทำไมถึงมาให้ กลุ่มอายุ
16-20
16-20 ก่อน มีคำชี้แจงนะครับ วันนี้จากทางด้านของรองโฆษกพรรคเพื่อไทย
ค่ะ
ติดตามได้ในช่วงของจับกระแสนิติบัญญัตินะครับ
ค่ะ
แต่ช่วงแรกนี้พาคุณผู้ฟังไปติดตามเรื่องนี้กันก่อนนะครับ เรื่องของเงินดิจิตอลวอลเล็ตนี่แหละครับ จากทางด้านของนายกรัฐมนตรีวันนี้เนี่ยก็ได้นั่งหัวโต๊ะนะครับ ประชุมบอร์ดนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจได้เคาะเงินดิจิทัลเฟส 3 ลุ้นแจกเงินหมื่น 16-20 ปีนะครับ ก็น่าจะประมาณช่วงกลางปีนี้ โดยนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีได้เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการนโยบายโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจครั้งที่ 1 ปี 2568 โดยมีรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมนะครับ อย่างเช่นนายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม นายพิชัยชุณหวชิระรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง นายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย นายประเสริฐจันทรรวงทองรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม นายพิชัยนฤทธพันธ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ นายเศรษฐพุทธสุทธิวาฒนฤพุทธผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยและหน่วยงานอื่นๆ ได้ร่วมการประชุมนะครับพิจารณาเรื่องของเงินหมื่นเฟส3นี่แหละสำหรับประชาชนที่มีอายุ 16 ปีขึ้นไปแล้วก็ได้ลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐไว้เรียบร้อยแล้วครับ
เมื่อนายกเดินทางมาถึงนะคะก็มีการกล่าวเปิดการประชุมระบุว่าในระยะเวลา1ปีที่ผ่านมาเราเห็นการเติบโตของเศรษฐกิจที่มีแนวโน้มดีขึ้นนโยบายการกระตุ้นต่างๆของรัฐบาลจึงเน้นไปที่เรื่องของการส่งออกแล้วก็การท่องเที่ยวเป็นหลักเพราะถือเป็นเรื่องสำคัญซึ่งทางกระทรวงการคลังเองก็มีการประมาณการว่าเศรษฐกิจไทยปีนี้เนี่ยน่าจะเติบโต3%แต่รัฐบาลก็เชื่อว่าศักยภาพที่มีแล้วก็ความตั้งใจกันในการทำงานของทุกกระทรวงรวมไปถึงภาคเอกชนเนี่ยน่าจะทำให้การขับเคลื่อนเศรษฐกิจโตขึ้นได้มากกว่า3%ค่ะ
เพื่อให้การฟื้นฟูนั้นเป็นไปอย่างต่อเนื่องนะครับก็จึงเป็นที่มาของการประชุมในครั้งนี้เพื่อที่จะคิดหาทางเสนอโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจที่อยู่ในความรับผิดชอบของหน่วยงานต่างๆ ก็จะต้องปฏิบัติภายใต้กฎหมายที่เกี่ยวข้องด้วยนะครับเพื่อช่วยกันขับเคลื่อนให้ขยายตัวมากกว่า3%รวมไปถึงวางรากฐานในการแก้ปัญหาเศรษฐกิจเชิงโครงสร้างระยะยาวจึงขอให้ทุกคนเนี่ยร่วมมือกันอย่างใกล้ชิดเพื่อขับเคลื่อนโครงการต่างๆต่อไปครับนี่เป็นสิ่งที่ทางนายกรัฐมนตรีเนี่ยได้กล่าวเอาไว้นะครับ
ค่ะนอกจากนี้ถ้าพูดถึงเรื่องของการท่องเที่ยวนะคะทางรัฐบาลเองก็เดินหน้าเร่งกระตุ้นเศรษฐกิจทุกมิติแล้วก็ดันเรื่องของการท่องเที่ยวไทยก็หวังจะกระตุ้นเศรษฐกิจให้ขยายตัวเพิ่มขึ้นนะคะแล้วก็บอกด้วยนะคะว่าจังหวัดภูเก็ตเนี่ยครองแชมป์เมืองที่ทำเงินท่องเที่ยวเมื่อปีที่แล้วคุณณัฐเดชปี 2567 กวาดไปถึง
ครับ
4.9 แสนล้านบาทเรื่องนี้นะคะเปิดเผยโดยรองโฆษกประจำสำนักนายกค่ะนางสาวศศิการวัฒนาจันทร์นะคะก็บอกว่ารัฐบาลภายใต้แกนนำของนางสาวแพทองธารชินวัตรมีการเร่งกระตุ้นเศรษฐกิจทุกด้านทุกมิติรวมไปถึงเรื่องของการผลักดันการท่องเที่ยวไทยทั้งจำนวนนักท่องเที่ยวแล้วก็เม็ดเงินที่ใช้จ่ายต่อหัวซึ่งข้อมูลของกรมการท่องเที่ยวกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬานะคะพบว่า10จังหวัดที่ทำรายได้จากการท่องเที่ยวมากที่สุดเมื่อปีที่แล้ว 2567 ก็คือจังหวัดภูเก็ตค่ะทำรายได้นะคะอยู่ที่ 497,523.93 ล้านบาทเลยทีเดียวแล้วก็จังหวัดบ้านดิฉันกาญจนบุรีติดด้วยคุณผู้ฟังคุณณัฐเดชก็ติดเป็นอันดับที่10นะคะที่มีนักท่องเที่ยวไปเที่ยวแล้วก็มีการใช้จ่ายเงินที่ค่อนข้างมากเลยอยู่ที่กว่า
ครับ อืม
36,000 ล้านบาทค่ะ
ครับ
โดยจากสถิตินะคะ10จังหวัดที่ทำรายได้มากที่สุดต่อการท่องเที่ยวเมื่อปีที่แล้วเนี่ยช่วยให้เห็นถึงแนวโน้มแล้วก็ศักยภาพของแต่ละจังหวัดในการดึงดูดนักท่องเที่ยวไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือว่าชาวต่างชาติก็ช่วยในการวางแผนกำหนดกิจกรรมที่น่าสนใจขึ้นได้เป็นการดึงดูดนักท่องเที่ยวให้เดินทางมาเที่ยวอีกทั้งก็ยังเป็นโอกาสสำหรับจังหวัดอื่นๆนะคะที่จะพัฒนาแล้วก็ปรับปรุงแหล่งท่องเที่ยวมีการให้บริการให้ดียิ่งขึ้นเพื่อรองรับความต้องการของนักท่องเที่ยวช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจอีกทั้งก็จะช่วยให้แหล่งท่องเที่ยวเติบโตมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ
ซึ่งทางนางสาวศศิกานะครับก็บอกอีกว่ารายได้จากการท่องเที่ยวของ 10 จังหวัดเนี่ยสะท้อนให้เห็นชัดเจนนะครับว่า อุตสาหกรรมการท่องเที่ยวยังคงเป็นเสาหลักของประเทศโดยเฉพาะจังหวัดที่มีศักยภาพด้านธรรมชาติและก็วัฒนธรรมที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวจากทุกมุมโลกรัฐบาลเนี่ยจึงเดินหน้าผลักดันในปีนี้เนี่ยให้เป็นปีทองแห่งการท่องเที่ยวไทย ที่เดินทางได้ตลอดทั้งปีไม่มีโลซีซั่นนะครับพร้อมกระจายรายได้สู่เมืองหลักและเมืองรองสร้างโอกาสทางเศรษฐกิจให้กับทุกส่วน นอกจากนี้ยัง ยกระดับมาตรฐานการท่องเที่ยวไทยด้วยโครงการโฮมสเตย์มาตรฐานกรมการท่องเที่ยวกว่า 226 แห่งทั่วประเทศเพื่อสร้างความเชื่อมั่นด้านคุณภาพและความปลอดภัยดึงดูดนักท่องเที่ยวคุณภาพและเพิ่มมูลค่าการใช้จ่ายต่อหัวให้เติบโตอย่างยั่งยืนด้วยครับ
ค่ะซึ่งเรื่องของการดึงดูดนักท่องเที่ยวที่มีคุณภาพเนี่ยก็เรียกว่าแม้จำนวนจะไม่มากคุณณัฐเดชคุณผู้ฟังแต่ว่าพอเข้ามาการใช้จ่ายพอคิดค่าเฉลี่ยต่อคนแล้วเนี่ยค่อนข้างที่จะสูงแบบนี้ก็จะทำให้ประเทศเนี่ยมีรายได้จากการท่องเที่ยวเพิ่มมากขึ้นด้วยนะคะนี่ก็เป็นช่วงแรกของรายการที่นำมาฝากคุณผู้ฟังนะคะช่วงหน้าค่ะพาไปติดตามต่อเนื่องเลยสำหรับการอภิปรายไม่ไว้วางใจไปฟังความเห็นจากประธานวิปรัฐบาลกันบ้างหลังจากที่ประธานสภาให้ทางฝ่ายค้านเนี่ยแก้ไขญัตติถอนชื่ออดีตนายกทักษิณออกจากญัตตินะคะโดยมีการให้ความเห็นต่อเรื่องนี้ติดตามช่วงหน้ากับช่วงจับกระแสนิติบัญญัติค่ะ
ครับ ติดตามกันต่อนะครับช่วงจับกระแสนิติบัญญัติอย่างที่บอกไว้ว่ามีข้อสงสัยจากหลายฝ่ายหลังจากที่มีกระแสออกมาว่าเงินดิจิทัลเฟส 3 เตรียมจะโอนให้กับ กลุ่มอายุ 16-20 ปีซึ่งทางผู้สื่อข่าวเนี่ยก็ไปสอบถามจากทางนายชนินทร์รุ่งธนเกียรตินะครับรองโฆษกพรรคเพื่อไทยก็ออกมาตอบถึงเรื่องนี้ครับ โดยทางนายชนินทร์รุ่งธนเกียรติสสบัญชีรายชื่อและรองโฆษกพรรคเพื่อไทยก็บอกนะครับว่ากรณีที่รัฐบาลถูกโจมตีนโยบายโครงการเงินดิจิทัลวอลเล็ตที่อาจมีเงินไม่เพียงพอบอกว่าเฟส3เนี่ยแจกอายุ 16-20 ปี รัฐบาลมีงบประมาณที่เตรียมไว้สำหรับโครงการดังกล่าวอยู่แล้วนะครับมีตัวเลขชัดเจนในปีงบประมาณปี 68 โดยเฟส3เนี่ยที่แจกให้กลุ่มอายุระหว่าง 16-20 ปีคุณธดาวคุณผู้ฟัง
ค่ะ
บอกว่าต้องการให้มีการตรวจสอบระบบครับฝ่ายค้านเนี่ยน่าจะเข้าใจเรื่องนี้อยู่แล้วด้วยมีเรื่องที่จะต้องทำการทดลองก่อนว่าตัวระบบเนี่ยมีความพร้อมหรือว่ามีปัญหาติดขัดอยู่ตรงไหนหรือไม่ แต่ก็ให้ความมั่นใจได้นะครับว่าการที่รัฐบาลนั้นได้ให้คำมั่นสัญญาว่าผู้ที่ลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐจะได้รับเงินทุกคนแต่เฟส3เนี่ยเป็นการนำร่องเรื่องของการใช้เทคโนโลยีไปก่อนหากมีข้อติดขัดอะไรเนี่ยกลุ่มคนอายุ 16-20 ปีที่เขามีความชำนาญเชี่ยวชาญเรื่องเทคโนโลยีเนี่ย
ค่ะ
จะได้นำไปเขาเรียกว่าแนะนำคนกลุ่มใหญ่ได้ที่จะได้รับเงินหลังจากกลุ่มนี้ถัดไปครับ
ส่วนเรื่องของความคุ้มค่าก็ถูกตั้งคำถามนะคะในเรื่องของความคุ้มค่าเรื่องของการกระตุ้นเศรษฐกิจโดยคนกลุ่มอายุ 16-20 ปีนายชนินทร์ก็บอกว่าเรื่องนี้เนี่ยมีการประเมินตั้งแต่แรกแล้วว่าอยากจะแจกให้ทุกคนทุกกลุ่มจึงไม่มีประเด็นที่ว่าจะให้กลุ่มใดเป็นพิเศษแต่การที่ให้กลุ่มนี้ก่อนก็แน่นอนเนี่ยที่คุณณัฐเดชบอกมองเรื่องที่ว่าเด็กเยาวชนกลุ่มนี้เนี่ย 16-20 ปีเนี่ยเป็นกลุ่มที่มีความพร้อมในเชิงเทคโนโลยีสามารถเข้าถึงได้ง่ายแล้วก็เรียนรู้ได้เร็วหากกลุ่มนี้ใช้งานระบบได้อย่างคล่องแคล่วไม่มีปัญหาก็จะเป็นอีกหนึ่งกำลังสำคัญในการที่จะช่วยส่งเสริมกลุ่มอื่นในสังคมให้ได้เข้าใจแล้วก็เรียนรู้เพิ่มขึ้นก็เป็นเรื่องดีนะคะที่ได้ทำการทดลองก่อนไม่ใช่ว่าไปบังคับใช้พร้อมกันทั้งหมดโดยที่ระบบมันอาจจะมีปัญหาในอนาคตก็ได้ซึ่งฝ่ายค้านก็มีการตั้งข้อสังเกตทางสสชนินบอกว่าการที่ฝ่ายค้านตั้งข้อสังเกตก็สามารถทำได้ก็เป็นหน้าที่ที่ต้องตรวจสอบการทำงานของรัฐบาลแต่รัฐบาลเองก็มีเหตุผลแล้วก็พร้อมที่จะชี้แจงซึ่งวันนี้เองเนี่ยก็หลังจากที่ผ่านความเห็นชอบของคณะกรรมการนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจแล้วเนี่ยมันเป็นความเห็นร่วมกันของหลายฝ่ายไม่ใช่เพียงแค่รัฐบาลที่จะดำเนินการอะไรก็ได้แต่ว่ามันจะต้องฟังความคิดเห็นจากคณะกรรมการต้องได้รับมติเห็นชอบเสียก่อนคณะกรรมการก็มีทั้งข้าราชการแล้วก็ฝ่ายการเมืองทุกฝ่ายมีเสียงบางช่วงบางตอนของการให้ความเห็นเรื่องนี้ไปฟังกันค่ะ
จริงๆงบประมาณของทางรัฐบาลที่เตรียมไว้สำหรับโครงการ Digital Wallet นะครับมีอยู่แล้วนะครับตอนเราผ่านงบประมาณปี 68 ก็มีตัวเลขชัดเจนว่าเราเตรียมไว้จ่ายเท่าไหร่นะครับดังนั้นเนี่ยที่ เริ่มเฟส 4 ด้วยอายุที่ 16-20 นะครับเพราะว่าเป็นการเปลี่ยนระบบการจ่ายเงินจากเดิมที่เราเคยทำเป็นระบบจ่ายด้วยเงินสดนะครับเราเปลี่ยนเป็นจ่ายด้วยออนไลน์นะครับดังนั้นก็จะต้องมีการทดสอบระบบกันผมว่าจริงๆฝ่ายค้านเองก็น่าจะเข้าใจเพราะว่าการบริหารงานต่างๆนะครับมันมีเรื่องที่เราจะต้องทำ pilot phase หรือว่าทำ sandbox จะใช้คำว่าอะไรก็ตามนะครับเพื่อทดลองก่อนว่าหากเราจะ roll out ตัวระบบแบบใหม่เนี่ยมันมีความพร้อมไหมหรือว่ามันมีปัญหาติดขัดอะไรไหมแต่ก็ให้ความมั่นใจครับว่าที่รัฐบาลให้คำมั่นสัญญาไว้ว่าผู้ที่ลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐจะได้รับเงินทุกคนก็จะได้รับทุกคนนะครับแต่ในช่วงเฟส 3 ที่จะถึงนี้ครับก็คือเรานำร่องเพื่อให้คนที่มีความพร้อมในเชิงเทคโนโลยีได้เป็นผู้ทดลองก่อนแล้วก็หากมีข้อติดขัดอะไรก็จะได้มีการปรับแก้ก่อนที่จะได้ roll out กับกลุ่มใหญ่ที่สุดของประเทศครับ
อืมมันจะมีข้อถกเถียงเรื่องของความคุ้มค่าการที่ให้เด็กอายุเท่านี้ไปอะไรอย่างเงี้ยครับมันจะมีปัญหาในอนาคตไหมครับ
เรื่องความคุ้มค่าจริงๆมันประเมินตั้งแต่ตอนแรกอยู่แล้วว่าเราอยากจะแจกกับทุกคนทุกกลุ่มนะครับดังนั้นคงไม่ได้มีประเด็นว่าควรจะให้กลุ่มไหนเป็นกลุ่มพิเศษความตั้งใจเราอยากให้ทุกกลุ่มอยู่แล้วนะครับแต่ที่จำเป็นจะต้องเป็นกลุ่ม 16-20 ก่อนเนี่ยคือเป็นกลุ่มที่มีความพร้อมในเชิงเทคโนโลยีสามารถเข้าถึงได้ง่ายแล้วก็เรียนรู้ได้เร็วหากกลุ่มนี้สามารถใช้งานได้คล่องไม่มีปัญหาอะไรครับเขาก็จะเป็นอีกหนึ่งกำลังสำคัญในการช่วยเสริมให้กลุ่มอื่นๆในสังคมเนี่ยครับได้มีความเข้าใจมีความเรียนรู้เพิ่มขึ้นผมว่าก็เป็นเรื่องที่ดีที่ได้ทดลองก่อนไม่ใช่ว่าเราบังคับใช้พร้อมกันทั้งหมดโดยที่ระบบอาจจะมีปัญหาในอนาคต
ต่อมานะครับมาดูกับประเด็นของประธานวิปรัฐบาลที่ออกมาให้สัมภาษณ์เชื่อนะครับว่าประธานสภาจะไม่บรรจุญัตติอภิปรายไม่ไว้วางใจในวาระการประชุมสภาแน่นอนหากฝ่ายค้านเนี่ยไม่ไปแก้ไขญัตติอย่างที่คุณทัดดาวได้เกริ่นเอาไว้ตอนต้นนะครับโดยนายวิสุทธิ์ ชัยณรุณประธานคณะกรรมการประสานงานสภาผู้แทนราษฎรหรือว่าประธานวิปรัฐบาลได้ให้สัมภาษณ์ก่อนที่จะเข้าประชุมวิปรัฐบาลวันนี้บอกว่า เรื่องวันนี้เนี่ยเป็นวาระปกติยังไม่ได้พูดคุยกันถึง เรื่องวันอภิปรายไม่ไว้วางใจเนื่องจากยังมีปัญหาอยู่ปัญหาที่ว่าขณะนี้เนี่ยก็คือว่าฝ่ายค้านเนี่ยต้องแก้ไขญัตติตามที่ทางนายวันมูฮัมหมัดนอมัทาประธานสภาผู้แทนราษฎรวินิจฉัยไม่เช่นนั้นเนี่ยจะไม่สามารถบรรจุระเบียบวาระได้ ซึ่งปัญหานี้ก็ไม่ได้เกิดจากรัฐบาลหรือว่าสสพรรคร่วมรัฐบาลหากฝ่ายค้านไม่แก้ไขก็ไม่ได้บรรจุมองว่าเรื่องนี้เนี่ยไม่สามารถนำข้อกฎหมายหรือว่าข้อบังคับการประชุมสภามาจัดการแล้วก็ไม่ใช่เรื่องเล็กน้อยด้วยจะเป็นประวัติศาสตร์วัฒนธรรมที่ฝ่ายค้านอยากอภิปรายบุคคลภายนอกซึ่งตนเองเนี่ยขอให้ฝ่ายค้านอย่าทำแบบนั้นเลยยกตัวอย่างสมัย นายอุทัยพิมพ์ใจชนเป็นประธานสภาก็ได้ทำหนังสือถึงนายชวนหลีกภัยผู้นำฝ่ายค้านในสภาให้แก้ไขญัตติ แม้นายชวนไม่เห็นด้วยแต่ก็ยอมทำตามเพื่อให้การอภิปรายนั้นเป็นไปด้วยความเรียบร้อยครับ ช่วงนี้มีเสียงของนายวิสุทธิ์เดี๋ยวไปรับฟังกันครับ
ยังไม่ได้คุยกันเรื่อง วันอภิปรายอะไรนะฮะเพราะปัญหาก็คือ ฝ่ายค้านเนี่ยต้องไปแก้ญัตติ ตามที่ประธานสภาเขาได้วินิจฉัยไว้ ถ้าไม่แก้ ก็ประธานก็ไม่สามารถจะบรรจุระเบียบวาระได้ ก็ยังไม่จำเป็นที่ต้องมาคุยกับผม เพราะผมเนี่ยรอให้ประธานบรรจุระเบียบวาระและนัดประชุมผมถึงจะไปประชุมด้วยกับฝ่ายค้านวันนี้ปัญหาไม่ได้เกิดกับรัฐบาลนะครับไม่ได้เกิดกับสสพรรครัฐบาลเกิดกับฝ่ายค้านกับประธานวันนอร์นะฮะซึ่งต้องไปเจรจากันเองทราบข่าวว่า ฝ่ายค้านก็ประกาศว่าจะไม่แก้ถ้าไม่แก้ก็ไม่ได้บรรจุผมก็ไม่เดือดร้อนอะไรกับเขานะฮะไม่ได้ไปกลั่นแกล้งอะไรเขานะนั่นก็เป็นเรื่องที่คุณจะต้องไปชี้แจงอะไรกับท่านประธานวันนอร์เองนะฮะ
มันจะเคลียร์ไม่ได้จนถึงขนาดที่ว่าวันอภิปรายเลยอะ
ในข้อกฎหมายมันเคลียร์กันไม่ได้หรอกครับ จะเอากฎหมายระเบียบข้อบังคับมาเคลียร์กันนี่มันไม่ใช่ เรื่องเล็กๆน้อยๆครั้งนี้มันจะเป็นเรื่องประวัติศาสตร์ที่สภาโดยฝ่ายค้านเนี่ยอยากอภิปรายคนบุคคลภายนอก มันจะเป็นวัฒนธรรมที่ไม่เคยมีมาก่อนอย่าไปสร้างประวัติศาสตร์ที่ผิดๆนะครับอย่าไปทำเลยนะถ้าประธานได้แนะนำเห็นว่าครั้งหนึ่งสมัยขณะท่านนายชวนหลีกภัยนะครับท่านชวนเป็นผู้นำฝ่ายค้านในปี 45 ท่านอุทัยเนี่ย ได้ทำหนังสือถึง ผู้นำฝ่ายค้านให้แก้ไขญัตติเรื่องอภิปรายเนี่ยครับผมก็ไปอ่านดูนะท่านชวนก็บอกท่านไม่เห็นด้วยแต่ท่านก็ปฏิบัติตามเพื่อให้การอภิปรายเป็นไปด้วยความเรียบร้อยอันนี้ตัวอย่างมันมีครับก็ไปดูนะฮะเพราะนั้นหาทาง ไปทำเองเป็นเรื่องของฝ่ายค้านนะครับแต่ก็เห็นออกมาดาหน้าว่ากันเยอะว่าจะไม่แก้ประธานเขาไม่บรรจุก็ไม่ใช่เรื่องของผมไม่ใช่เรื่องของสสฝ่ายรัฐบาลหรือรัฐบาลอะไรไปเกี่ยวข้องด้วยนะครับ
ส่วนกรณีที่สสรังสิมันต์โรมนะคะพรรคประชาชนเนี่ยโพสต์ Facebook ระบุทำนองว่าจริงๆในที่ประชุมสภาเองก็เคยพูดถึงบุคคลภายนอกที่เป็นบริษัทเอกชนอย่างชัดเจนนะคะในการ
ครับ
เสนอตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัญซึ่งตอนนั้นก็เป็นญัตติหนึ่งที่ถูกเสนอเข้ามา ทางนักข่าวก็ถามนายวิสุทธ์ว่าแล้วแบบนี้ล่ะเป็นกรณีแบบนี้จะต้องทำยังไงมีความเห็นยังไงกับเรื่องของการอภิปรายนายวิสุทธ์บอกว่านี่เป็นคนละเรื่องกันระหว่างคณะกรรมาธิการกับการอภิปรายอย่านำไปปนกันซึ่งการที่ประธานสภาวินิจฉัยว่าจะต้องแก้ไขญัตติโดยให้ถอนชื่อนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกออกไปก็เชื่อว่าได้ผ่านการพิจารณามาเป็นอย่างดีแล้วสุดท้ายค่ะหากฝ่ายค้านไม่แก้ก็เป็นเรื่องของฝ่ายค้านรัฐบาลก็มีความพร้อมจะอภิปรายกี่วันก็เรียกว่าขอให้ญัตติได้บรรจุในระเบียบวาระเสียก่อนค่อยว่ากัน นายวิสุทธ์ตั้งข้อสังเกตด้วยนะคะว่าจริงๆเจตนาที่ฝ่ายค้านไม่ถอนชื่ออดีตนายกทักษิณออกไปนั้นเนี่ย ฝ่ายค้านเนี่ยอยากจะอภิปรายไม่ไว้วางใจจริงหรือไม่สงสัยด้วยว่าอาจจะมีข้อมูลไม่เพียงพออย่างกรณีของสนามกอล์ฟอัลไพน์ก็ถามว่าจริงๆฝ่ายค้านเนี่ยมีข้อมูลหรือเปล่าเรื่องนี้ซึ่งการแก้ไขยตินะคะยืนยันนะคะว่ารัฐบาลเองเนี่ยไม่ได้เข้าไปแทรกแซงไม่ได้เข้าไปยุ่งเกี่ยวแล้วก็ไม่ทราบที่ประธานสภาทำหนังสือส่งไปถึงฝ่ายค้านด้วยแล้วก็ย้ำนะคะว่ารัฐบาลเองมีความพร้อมแน่นอนสำหรับการอภิปรายอยู่แล้วในทุกเรื่องค่ะ
ก็ติดตามกันต่อไปนะครับว่าท่าทีของฝ่ายค้านเนี่ยจะเป็นอย่างไรจะยอมแก้ไขญัตตินี้หรือไม่นะครับ
ค่ะและนี่ก็คือทั้งหมดของรายการสถานีนิติบัญญัตินะคะที่นำมาฝากคุณผู้ฟังในวันนี้คุณผู้ฟังสามารถรับฟังรายการของเราได้ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะคะทั้งทางวิทยุรัฐสภาและทางพอดแคสต์ TP Radio News นะคะทาง YouTube ฝากติดตามด้วยแล้วก็แสดงความคิดเห็นกันมาได้นะคะอยากให้ปรับปรุงติชมอะไรกันมาก็ได้เราพร้อมรับฟังแล้วก็จะได้มาปรับปรุงกัน จัดรายการการนำข้อมูลข่าวสารมาฝากคุณผู้ฟังในอนาคตต่อไปนะคะวันนี้หมดเวลาแล้วค่ะคุณณัฐเดช
ครับ
เอียดปุ่มและดิฉันทัดดาว ทองอิ่มลาคุณผู้ฟังไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ